เมื่อการต่อสู้คือชีวิตจิตใจ ไม่ว่าจะในท้องทะเลหรือบนบก เอาละครับท่านผู้ชมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Tank Arena .io กับการประกอบรถถังและเอาไปต่อสู้นั่นเอง ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ชนะแล้วก็แพ้ไปมากมาย ในวันนี้นะครับเราก็จะมาประกอบในส่วนของตัวรถถังกันนั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปประกอบกันเลย เพราะว่าใน อี พี ที่แล้วเนี่ยมันมีชิ้นส่วนหลายอันเลยที่เราได้มาแต่ว่าไม่ได้ใช้นั่นเอง อ่าเรามีแคนนอน แข็งแกร่งมาก แต่ว่าไม่ไหวนะ เราต้องใส่ตัวถังแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ใส่ล้อเข้าไป ใส่แคนนอน ใส่นี่เอ้ย ตรงนี้ต้องเป็นล้ออันนี้สิ โอ้ มันสูงมากอะนะ แต่ว่ามันสามดาว แต่อันนี้มันเป็น epic สีม่วง อืม แล้วไงล่ะ ในเมื่อมันสามดาว แต่อันนี้มันสีม่วง แต่เหมือนสามดาวได้เลือดเยอะกว่า เออเดี๋ยวเราลองแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคน โอ้ ก็มีหลายอย่างนะ ที่อัปเกรดเข้ามา อ่า แล้วก็มีหลายๆอย่างที่เราสามารถขายได้เช่นกัน อืม เราแต่งใหม่ได้ไหม โอ้อันนี้ไปอยู่ข้างหลังนี่เหรอ อู้ ไม่ได้หรอก มันเหมือนจะยิงไม่ถึงอะนะ อันนี้ก็ไม่ได้ มันจำเป็นจะต้องใส่เป็นที่ตักสินะ โอเค แบบนี้ก็ยังดี เอาละเดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันดูนะทุกคน เอาละถึงเวลาต่อสู้แล้วโอ้บ้านเขาก็เป็นรถถังที่หน้าตาแปลกๆใส่หมวกด้วยนะ เอาละเรายิงเข้าไป ยิงเข้าไปโอ้แต่เราแรงกว่าหรือเปล่าวะ อือหือแรงกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย แต่ตรงนี้ทำไมเขาเตี้ยจังเลยแล้วเราสูงมาก ไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่ไหวอยู่ ไหวอยู่โอ้แล้วแล้วแล้วยังไง แล้วถ้า เออ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้ย ถ้าใกล้ไปเราจะยิงไม่โดน เอาละมาต่อสู้ในรอบถัดไปกันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นรถถังที่เตี้ยกว่าเรานะ มาฮะ แต่เรายิง ยิงไกลเนี่ยเรายิงได้ เรายิงไกลเรายิงได้ ต้องยกเฮ้ย ปืนเรามันแรง ให้ตาย โอ้ อันนี้ไม่น่าจะต้องถอยหลังยิง น่าจะยิงได้ฟรีๆ ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไปฮะ ยิงเข้าไปฮะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยังไงเล่า โอ้โห เป็นไงล่ะ ไฟชนะรัวๆเลย อันนี้ยังไงฮะ ยิงโดนไหม ยิงโดนอยู่ ยิงโดนอยู่ แล้วเขาเข้ามาใกล้อย่างนี้ฮะ ต้องยิง ต้องยิงแล้วก็ยิงเข้าไป แม่มีหนวดซานตาคลอสด้วย โอ้อันนี้เขาใส่ปืนไฟแล้วก็ปืนกลมาเขาใส่หมวกมาด้วยนะทุกคนมาดูกันว่าเราจะสู้เขาได้ไหม มาแล้วครับมาแล้วอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาใกล้เราเราขอโทษหุ้ยแต่ปืนเราแรง เป็นไงล่ะ โอ้อันนี้คือเจ็ดทับเจ็ดยังไงแต่ตรงนี้ damage เขาเยอะเลยนะยี่สิบสาม เท่าเราเลย อย่าเข้ามานะเพื่อนอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะเพื่อนเฮ้ยโอเคอันนี้เราชนะเจ็ดรอบติดต่อกันใช่ไหมมันก็จะได้ของอะไรงี้หรือเปล่า โอ้ใช่จริงๆด้วยแล้วก็จะได้ของมานะครับ มีได้กล่องด้วย มาดูกันครับว่ากล่องเจ็ดอันเนี่ยเราจะได้อะไรกันมาบ้างอย่างแรกเลยก็คือเงินโอ้เงินแปดร้อยอันนี้เป็นปืนไฟ โอ้ปืนไฟแบบสามดาวโอ้ยอันนี้ดีมากโอ้นี่ก็เป็นสว่านสองดาว อันนี้ก็เป็นล้อแบบสองดาว ล้อเหมือนกันอุ้ยนี่ล้อสามดาวเลย โอ้อันนี้เป็นสครับ โอ้ก็ถือว่ารอบนี้ไม่แย่ เอาละเดี๋ยวเราไปแต่งรถกันสักหน่อยได้ของมาเยอะเลยเอ๊ะตรงนี้มี quest หรือเปล่า มันคือ quest โอ้นี่ไงที่เราทำเสร็จ เราสามารถรับ quest ที่เสร็จแล้วได้ใช่ไหม แล้วเราก็จะได้กระเป๋ากระเป๋าอันนี้คืออะไรอู้สี่ดาวเลยเหรอ โอ้ของดีทั้งนั้นเลยได้ตังค์อีกหมื่นสามเยอะมาก โอ้อีกอันหนึ่งใช่ไหมโอ้ยโอ้ cannon สี่ดาวเลยเหรอ ถึงจะเป็นระดับสีฟ้าแต่ก็หลายดาวเหมือนกันนะนะ อันนี้คือ quest เหมือนกันเรากดรับเข้าไป ไปแต่งรถกันก่อนแล้วกัน ยื้อ เอาละมาดู อันนี้คือรถสามดาว ค่อนข้างดี เอา ล้อรถใส่เข้าไป ใส่ปืนเข้าไปด้วย แล้วก็สามารถใส่ปืนไฟเข้าไปโอ้ยตรงนี้เรามีพลังโจมตีที่เยอะมากเลยแต่ว่าเลือดเราค่อนข้างน้อยนะทุกคนอาจจะต้องอัพเลเวลเพิ่มเติมโดยเฉพาะตัวรถ เอาละขออัพก่อน แต่ใช้ครั้งละพันแต่ก็ต้องอัพถ้าเลือดน้อยในการต่อสู้เราก็จะเสียเปรียบ อืมอัพเข้าไปอัพเข้าไปอัพเข้าไปอัพเพลินไปหน่อยจนตังหมดมันเลยได้ดูโฆษณาแต่ก็ไม่เป็นไรดูซิว่ามีอะไรที่เราขายได้บ้าง เราจะขายไปเลยแล้วกันนี่นี่นี่ขายไปเลยอะไรที่เป็นดาวเดียวเราจะไม่เอาไว้เพราะว่าเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้ แต่ล้อรถเนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันก็ไม่เก็บไว้หรอกขายไปเลยแล้วกันหลายใจด้วย เอาละเราขายไปเลยฮะ เพราะยังไงเราก็ มีอะไรที่มากกว่าอยู่ดีใช่ไหม โอ้ตรงนี้อะไรที่ซ้ำกันเราก็ขายไปแล้วกันนะ อืมเราใช้สามดาว โอ้ประมาณนี้ทุกคนเอาละขายได้ตังค์มาอีก หมื่นนิดๆนะนะ ก็สามารถ แต่งเพิ่มเติมได้นะ แคนนอนเราก็น่าจะอัพสักหน่อย damage จะได้เพิ่มขึ้นโอ้เป็นสามสิบ อัพได้ไหมอัพได้อีกทีดึงโอ้ เป็นสามสิบเจ็ดแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปต่อสู้กันบ้างเพื่อทดสอบประสิทธิภาพนะทุกคน อุ้ย แล้วทำไมสี่ดาวมันถึง แรงกว่า epic ที่มี <laughs> สองดาวอะงงเหมือนกันเอาละเราไปต่อสู้ดีกว่าทุกคน มาแล้วรถคันใหม่ของเราโอ้ย ไปเลยครับยิงเข้าไปยิงเข้าไปเออเอ้ยเรามีปืนไฟนี่หว่านี่ไงเรา ตัวแตก มาเลยฮะมาเลยเราไม่กลัวเอ้ยอันนี้ถ้าใกล้เราได้เปรียบป่ะโอ้เราก็ได้เปรียบเพราะว่าเราแรงกว่าโอ้ตรงนี้ damage ต่างกันมากสามสิบเจ็ดกับแปด ไม่ต้องห่วงเลย นี่เรานี่เรา ตัวแตกไปครับ มาโอ้แต่ตรงนี้เขาเลือดเยอะกว่าแล้วก็ยังไงแล้วก็ยังไงเขาพยายามยิงแล้วก็ยิงแล้วแล้วโอ้โห เขาเลือดเยอะกว่าทุกคน แม่ เอาละตรงนี้เราต้องถอยถอยยิงโอ้โหเป็นไงล่ะ เฮ้ยตรงนี้คือปืนอะไรกันครับทุกคนเขาทำไมชี้ขึ้นฟ้า โอ้เป็นแคนนอนที่เป็นปืนย้อย ตรงนี้เราต้องเข้าไปใกล้นิดนึง เออ เออตัวขาด อันนี้ก็เป็นปืนย้อยเหมือนกัน ถ้าเขายิง เอ้ย ปืนเราไม่โอ้โห ก็ได้ตังค์มา ก็โอเค โอเคไหมโอเคเลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Tank Arena .io ประกอบรถถังต่อสู้นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็บ๊ายบายแล้วครับทุกคน